บ้านหลังใหญ่ๆอยู่นครชัยศรีครับยาบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
สามสิบเก้าทับหนึ่งหมู่สาม
เนื้อที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะลงให้ เอฟ ซี เขาดูได้เลยนะ
ที่อยากจะรู้ก็มาดูเองสิ
โอ้ยบอกหน่อย
อ๋อหนึ่งไร่ครึ่ง
หกร้อยตารางวา
เออ
บ้านกี่ห้องมันใหญ่เกินนะ
โอ้โหข้างบนนี่สามห้องนอนเลยหนึ่งห้องโถงข้างล่างก็มีห้องนอนจะเป็นห้องนอนก็ได้นะห้องใหญ่เลยนะแล้วก็ห้องครัว
รวมแล้วตกกี่เท่าไหร่นะกี่ห้องนอน
สี่
สี่
สามห้องน้ำ
สามห้องน้ำอีก
เออแล้วห้องโถงไม่เลิกไปละ
พื้น พื้นที่รอบมีให้อีกเพียบ
เออ
ล้อมรั้วแล้วนะ
อ่า
อ่าอะไรนะที่จอดรถในร่มใช่ไหม
เออเป็นโดมเป็นโดม
อ่าโอ้รั้วสวยเอ้ยติดถนนดีด้วยเนี่ย
เนี่ยมันห่างจากไอ้เนี่ย วัดอะไรหนองตะโกเข้ามาหน่อยเดียว
ห้วยห้วยตะโก
เออห้วยตะโก
วัดห้วยตะโกอบต พะเนียด
พันนี้
เออสวงเซเว่นอยู่ตรงนี้เอง
เนี่ย
สองสามร้อยเมตร
เออ
เออกี่ล้านล่ะ
เฮ้ย เอาเลยไงเอาราคาเลยไง
เอา เอาเลยปะ
บอกบอกไปสิบเอ็ดล้าน
เฮ้ยนครชัยศรี
สิบเอ็ดล้านแล้วบ้านหลังก็เลิกมาเตอ
เออ นครชัยศรีมันราคาประมาณเนี้ย
เออ
อย่าเออมาดูเหอะเนี่ยติดถนนกว้างๆอ่ะบ้านที่เรียงๆกันอยู่อ่ะมีแต่เล็กๆๆๆๆอันนี้จัดไปติดถนนสองด้าน
โอ้โหเป็นไง
หน้ากว้างเบิ่มๆเลย
สองชั้นด้วย
เออ
อืม
มารีโนเวทอีกหน่อย
อืม
อยู่ได้เลยพื้นที่เหลือเพียบ
แต่ตอนนี้เจ้าของก็รีโนเวทไปบ้างแล้วโอ้
ถมเป็นล้านอ่ะ
เออผมไปร้านแล้วก็ รีโนเวททำสีทำอะไรผมก็อีกหลายร้านเหมือนกันนะ
บรรยากาศดีนะบ้านตรงข้ามก็
เออ นู่นนู่นแบบทรงไทยเนาะเห็นไหม
เออ
อืม
มีคนอยู่หมดเลยนะเนี่ย
มีดิ
เออ
อืม
แหมออกไปตรงนี้ก็ตลาดเซเว่นมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ซี เจ โลตัสเอ็กเพรส
ถนนใหญ่อะไรนะถนนอะไรนะ
เพชรเกษม
เออ
โลครึ่ง
นั่นแหละ
ลงมาจากเพชรเกษมโลครึ่งเอง
มายายอ่ามา มายายมาเช้ายายมาถนนกาญจนาภิเษก
อ่า
เออถ้ามาวิ่งมาเรื่อยๆก็เออ
อ่าฝาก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 ไว้หน่อยแล้วกันไปละแค่นี้นะเออ
ไปเลยไง อ่ะสนใจก็นี่ไง ยกหู
นะ
ยกโทรศัพท์ก็ยกเข้ามาดิเออบ๊ายบายโชคดีโชคดีเนาะเออ
ฮะ